สวัสดีครับ ก็ตัวละครใหม่ได้ถูก ถูกอะไรยังไม่ถูกนะครับ ก็ตัวละครใหม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วนะว่าเป็นตัวละคร อิวาโอะคุริโรมาระซึ่งเป็นร่างบาคังนะครับ ตอนแรกคือผมเข้าใจว่ามันเป็นตัวนี้เว้ยคือหน้ามันคล้ายๆกันนะครับ หัวแม่งโล้นๆเหมือนกันนะ
せないかんのよ。
แต่ว่าไม่ใช่นะมันเป็นอีกตัวหนึ่งนะเป็นไอ้อ้วนนะครับเนี่ยเป็นไอ้ตัวนี้นะครับแต่เป็นเวอร์ชั่นชุดแดง ก็ว้าว ถือว่ารัดมาอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะรู้สึกว่าไอ้ตัวแดงนั้นเหมือนเพิ่งเข้าเองนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าตัวมันดีหรือเปล่านะครับผมก็ ดูไปก่อนแล้วกัน skill พรุ่งนี้ว่าจะโกงไหมเพราะผมไม่แน่ใจ แต่ตัวนี้มันเก่งแน่นอนนะ เพราะว่าแบบ
せないかんのよ。
skill แรกก็โกงแล้ว skill 2ก็ดี skill แรกโจมตีก็มานะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่เก่งมากๆสำหรับ CG นะครับ แต่ตัวพวกนี้ผมยังไม่รู้โอเค แต่นั่นไม่ใช่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ เนื้อหาของเราในวันนี้คือ จุดแต่ละจุดที่ผมบอกว่าแบบคุ้มค่าแห่งการฟาร์ม แล้วก็สิ่งที่ผมทำแบบภายใน1สัปดาห์เนี่ยทำตลอดนะก็ อันนี้เป็นรายวันก่อนแล้วกันนะครับ รายวันก็คือเก็บอันนี้ครบนะครับ แต่ก็จะมีบาง quest ที่เก็บยากก็อย่างเช่น quest อันนี้ครับที่แบบเก็บไม่ได้เลยแหละถ้าไม่มีเพื่อนมาขอตรงเนี้ยเราก็จะทำ quest ไม่ได้นะครับ แต่มันก็แค่พลังงาน20นะ เพราะว่าถ้าเราทำ quest อื่นเนี่ยทำให้ดูเลยแล้วกัน ทำ quest อะไรพวกนี้ครับผม มันจะเสร็จแล้วมันก็จะได้ของรางวัลสูงสุดพอดีนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ครบพอดีนะ ต่อให้เราไม่เสร็จ quest นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่สำคัญขนาดนั้น โอเคเรามาดูกันต่อนะหลังจากรายวันตรงนั้นก็มีรายสัปดาห์ สัปดาห์ก็ไม่ต้องพูดหรอก คอมมิชชั่นนะครับก็เล่น เล่นให้มันหมดไปเลยนะครับ ให้มันขึ้นแบบติด cooldown อ่ะ แล้วก็มาตีอันเนี้ยตีตลอดนะ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ที่ได้ RC Cell ในราคาที่ถูกที่สุด นะครับ ใช้พลังงาน 8 ได้ RC Cell 2 RC Cell แล้วก็ได้ นี่ด้วยนะครับผลึกแดง โหโคตรดี แล้วคอมมิชชั่นตรงนี้ก็เล่นไม่เหมือนที่ผมบอกนะครับผม ร้านค้านี้ก็ ผมจะซื้อทุกอย่างที่เป็นเงินนะครับผม ถ้าเป็นเพชรผมจะไม่ซื้อนะ แต่ถ้าเป็นเงินผมซื้อหมดนะครับ ทั่วไปนี้ผมไม่ซื้ออะไรเลยนะ แต้มมิตรภาพก็ นานๆทีผมก็จะมากดนะครับ เพราะว่า แต้มมันได้ยาก แล้วก็ของมันก็แพงไม่ได้ขนาดนั้น ส่วนในนี้ก็ผมจะแลก แบตเตอรี่ทั่วไป กล่องตัวกวาดล้าง แล้วก็แบตเตอรี่ดัดแปลงนะครับผม แล้วก็ ผมก็จะเก็บอันนี้เรื่อยๆ แล้วก็เอามาแลกตรงนี้นะครับ ต่อมาก็คือ arena ใน arena ผมแลกแค่ตัวละครนะครับ เพราะว่า เอาตัวละครที่อัพเต็มแล้วอ่ะมาแลกเป็นตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม โอ้โห เป็นยังไง 200 คิวจัดปูโบบายบาย ไม่แลกตัวกวาดล้างเลยนะครับผม จะเอาแบบอันนี้คุ้มค่าที่สุด ถ้าเราอยู่ที่1นะครับ 1วันเราจะได้ 2,000 แต้ม ก็เท่ากับว่า1เดือนเราจะได้ 6,000 แต้มอ่ะเราจะได้ ถูกแล้ว 6,000 แต้ม 6,000 แต้มแลกได้
この店やってるゆかりよ。
เอ้ย 60,000 แต้มพูดผิด
よろしく。
60,000 แต้ม ถูกป่าวะเนี่ย เริ่มงงแล้ว 30 วัน วันละ 2,000 ถูกแล้ว 60,000 แต้ม ก็เท่ากับว่าเราจะแลกได้ 20 เศษ ก็คือ 2 ตัวละครเลยนะครับ เดือนละ 2 ตัวละครที่จะสามารถมาแลกตรงนี้ได้นะ ก็แลกตัวที่เราแบบยังเก็บไม่ครบเนี่ย อย่างผมก็แลกพวกทาราพวกตัวนี้นะครับ ประมาณนั้น สำคัญมากนะ ใน arena เนี่ย แล้วผมอัพแค่ SSS แค่ 2 ตัวในนี้ด้วยนะครับ จะมีแค่โนโลกับเจสันที่เป็น SSS ที่เหลือผมไม่อัพแล้วนะ ขี้เกียจอัพเปลือง ต่อมาก็ใน real time นะครับผมก็จะแลกกล่องนะครับทุกสัปดาห์เศษอันนี้ก็ทุกสัปดาห์ แล้วก็คริสตัลอัพดาวสากลอันนี้ก็ทุกเดือนนะครับผม แล้วผมก็จะรอแบบแต้มตรงนี้ผมมันเฟ้อๆผมก็ค่อยมาแลกไอเศษแดงตรงนี้เพิ่มนะครับผม แต่ถ้ามันยังไม่เฟ้อผมก็ไม่แลกเนาะ ต่อมาก็องค์กรนะครับ องค์กรก็จะแต่ก่อนเนี่ยเป็นตัวละคร แต่เดี๋ยวนี้อาจจะมองเป็นแลกพวกอันนี้ในอนาคตเนาะ แต่ยังแลกไม่ได้นะครับ แล้วก็ผลึกแดงเนาะสำคัญเหมือนกัน คริสตัลขอบเขตนะครับ ก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะ เพราะว่าไอ้2อันเนี้ย คือเอาดีๆนะครับ ตอนเนี้ยผมมีปัญหาในการหาโซดีๆมากกว่านะครับ RC เซเวล 100 นี่มายากมากนะ ต่อมาก็คือร้านตรงนี้นะครับ ร้านเหว ก็แลกแค่กล่องนะครับ ถ้ามันเหลือมากๆก็อาจจะมาแลก potential แต่ตอนนี้ยังนะครับ ต่อมาก็ล็อกทะลวงนะครับ อันนี้ต้องมาเล่นทุกวัน เพราะว่าเอาของมาแลกอัพตัวละครนะครับ สำคัญมาก
よろしく。
เนี่ยผมแนะนำให้แลกแค่พวกนี้แล้วนะครับ ใครมาแลกเศษอะไรพวกนี้คือไม่แนะนำนะ เพราะว่าพลังตรงนี้มันได้ดีกว่าเยอะนะครับ สำคัญมากๆ สนามรบจำลองควรเล่นนะครับผม สัปดาห์ละอย่างน้อย1ครั้ง เพราะของรางวัลโกงมาก ตั๋ว5ใบอ่ะ ตั๋ว5ใบใบละ300ก็เท่าไหร่ 1,500 นะครับ เพชรอีก500เป็นเท่าไหร่ 2,000 แค่เล่นอันเนี้ยได้ 2,000 เพชรแบบง่ายๆ แล้วก็ได้เหรียญมาแลกกล่องด้วยนะ โห กล่องแดงอะ คิดเอาเองแล้วกัน ต่อมาก็คือศึกปราบนะครับ ศึกปราบเนี่ยผมจะเล่นวันละ5รอบ ถ้าเป็นช่วงลดราคาครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าไม่ลดราคาผมก็ไม่เล่นนะครับผม ส่วนด่านวัสดุเนี่ย ก็คือถ้าเป็นช่วงลดราคาผมก็จะมาฟาร์ม แต่ถ้าไม่ใช่ก็เหมือนกันนะไม่เล่น ต่อมาก็คือฝึกฝนด่านเศษนะครับผม เก็บโทกะ ผมเล่นโทกะ โยมว่าผมเก็บวันละเศษนะ เพราะว่าผมก็อยากได้ตัวอื่นเหมือนกัน ตอนนี้ทำจูโซอยู่ แล้วก็นี้ขึ้น SSS ก็น่าจะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งนะครับ โอเค หมดสำหรับตรงนี้แล้ว ต่อมาที่ท้าทายอำนาจ ท้าทายอำนาจก็เล่นนะครับผม เล่นควรจะเล่นตลอดเลยนะ และยิ่งเพื่อนๆเล่นด่าน EX ได้เนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ แต่ยากเหมือนนิดหน่อย ผมเล่น EX ผ่านด่านแรกของที่ใช้ทีมอาโอกิริกับอันเทคูนะ แต่ของ CC ยังไม่ผ่านนะครับ ใกล้แล้วเหมือนกัน ก็พยายามผ่านให้ได้นะครับ มันจะได้ของรางวัลค่อนข้างดีนะครับ เนี่ย ไอเนี้ยโคตรดีเลยนะ เอามาอัพพวกปลดล็อกพลังเสริม แล้วก็ถ้าผ่านด่าน2ได้ยิ่งดีนะครับ ไอเนี้ยค่อนข้างสำคัญ แต่ผมยังไม่ผ่าน ต่อมาก็จะเป็น หมดแล้วมั้งนะครับที่แบบสำคัญสำคัญเนาะที่เหลือมันก็ หลุดนอกออกทะเลนะครับ กิจกรรมตรงนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรเนาะโอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะน่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับที่แบบสำคัญสำคัญนะไม่ควรพลาด ถึงตอนนี้ผมยังเสียดายอยู่เลยนะครับที่มันเอาวงล้อนี้ออกไปนะครับ คือมันได้เพชรแบบเฉลี่ยวันละ500เพชรเลยนะเอาไปเฉยเลยนะครับ What the fuck เกมทำอะไรอยู่อะ